สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ วันนี้เรามาแนะนำ Honda Civic ตาโตนะคะ รถบ้านสภาพสวยนะคะ ราคาเพียงหลักหมื่นนะคะทุกท่าน ขับทางไกลได้สบายๆนะคะ เกียร์ออโต้หัวฉีดนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ สีสันก็สวยนะคะ ขับทางไกลสบายค่ะ มีดิสเบรกสี่ล้อเลยค่ะ เครื่องเสียงดังแขกนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ วิ่งทางไกลได้นะคะ ความร้อนปกติ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยค่ะ สีก็สวยนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะทุกท่าน รูปทรงก็สวยนะคะ ไปแต่งอีกหน่อยอย่างหล่อเลยก็ว่าได้นะคะ รุ่นนี้แต่งซิ่งนี่ยังเหมาะเลยค่ะ หุ่นให้นะคะ Honda Civic ตาโตนะคะ เกียร์ออโต้หัวฉีด ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ท่านใดสนใจดูรถได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สามารถคุยรายละเอียดกับเจ้าของได้เลยนะคะ ก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมโทรนัดกันก่อนนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ